สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านยายหลงนะครับ เป็นร้านอาหารบ้านๆ มีอาหารป่า อาหารพื้นบ้าน ปลาแม่น้ำนะครับ แล้วก็อาหารตามสั่งทั่วไป ร้านนี้อยู่ก่อนถึงวัดบ้านกลิ้ง ตำบลประแดง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นร้านลับที่ไม่มีใน Google Map ด้วยนะ ถ้าจะมาเนี่ยให้ปักหมุดมาวัดบ้านกลิ้ง จอดรถที่วัดแล้วก็เดินมานิดนึงก็ถึงบ้านยายหลงแล้วนะครับ คนนี้แหละครับคือยายหลงครับ อายุก็เข้าหลักเจ็ดแล้วแต่ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคนชอบทำกับข้าว ชาวบ้านเด็กๆวัยรุ่นแถวนี้ก็จะมาฝากท้องที่นี่ประจำ ให้ดูบรรยากาศก็จะบ้านๆแบบนี้เลยครับ ทำครัวกันใต้ถุนบ้าน แล้วก็มีอยู่ไม่กี่โต๊ะ บรรยากาศเหมือนมากินข้าวบ้านญาติอีกแล้วครับ วัตถุดิบก็มาจากธรรมชาตินะครับ พืชผักสมุนไพรก็เก็บเอาแถวนี้แหละครับ เมนูวันนี้ก็จะเน้นเป็นปลาแม่น้ำนะครับ แถวนี้ปลาชุกชุมเพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำ ก็จะมีปลาจากชาวบ้านนะครับ ปลาต่างๆ บางวันก็จะไม่ซ้ำกันแล้วแต่จะได้ปลาอะไรมา แต่ว่าช่วงนี้ยายหลงก็บอกว่าจะมีปลาพวกปลาคังปลากดปลาน้ำเงินปลาขาวนะครับ เราก็ให้ยายหลงจัดมาเลยครับ เมนูแนะนำของร้านเราก็ไม่เคยมาด้วยก็ไม่รู้อะไรอร่อยจัดมาได้เลย พอได้เมนูแล้วก็ไม่รอช้าครับ ยายหลงก็เข้าครัวครับกำลังหั่นกล้วยอยู่นี่ไม่ได้ทำกล้วยบวชชีนะ เขาจะทำแกงชูชีปลาน้ำเงินครับ อันนี้เป็นสูตรโบราณใส่กล้วยดิบ ที่อื่นมีไหมไม่รู้แต่ที่อยุธยาเนี่ยจะพบเจอแกงแบบนี้ได้ทั่วไปนะครับ ตามบ้านตามชุมชนที่จะมีคนแก่ๆทำอาหารกินเองนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหากินยากแล้ว อาหารที่นี่จะใช้กะทิสดแล้วก็ทำได้รวดเร็วว่องไว แป๊บเดียวก็ได้แกงฉู่ฉี่ปลาน้ำเงินน่ากินน่ากินแบบนี้นะครับ จานละสองร้อยบาท รสชาติดีเลยครับ อร่อยไม่เผ็ดมาก แกงแบบน้ำคลุกคลิกกินกับข้าวนี่ก็ไม่อยากจะมูฟไปจานอื่นเลยแหละครับ แต่ไม่ได้ครับ มีอย่างอื่นรออยู่อีกเต็มโต๊ะเลย ต่อกันที่แกงป่าปลากดครับ ทุกคนดูความเข้มข้นของพริกแกงที่นี่นะฮะ สีสันหน้าตาแบบนี้แค่ดูก็รู้แล้วครับว่าอร่อย เป็นแกงป่าแบบข้นๆ ถึงเครื่องถึงพริกแกง ใส่แบบไม่ห่วงเครื่องเลยนะครับ แล้วก็รสชาติมันเข้าถึงความเป็นแกงป่าได้แบบชัดเจน อยากปรบมือให้เลยถ้วยนี้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นไก่รวนปลาร้าครับ ยายหลงก็จะทำแบบข้นๆ เนื้อไก่นุ่มนะครับ รวนกับปลาร้าแล้วก็กะทิสด เคี่ยวกับสมุนไพรพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดจนหอมฟุ้งไปทั่วร้านเลย รสชาติก็จะเข้มข้นหน่อยแหละครับ เพราะมีทั้งปลาร้าแล้วก็ความเปรี้ยวจากน้ำมะขาม แนะนำให้กินกับข้าวร้อนๆจะอร่อยมาก ถ้วยนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นแกงคั่วเห็ดเผาะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หรือถ้าไม่มีเห็ดเผาะเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแกงคั่วหอยขมนะครับ วันนี้ได้เห็ดเผาะมาใหม่ๆสดๆ ความหอมจากใบชะพลูนะครับ รสชาติจะออกหวานมันหอมกะทิ ยิ่งกัดไปโดนเห็ดเผาะแล้วมันแตกออกมาเนี่ยมันจะฟินมากเลยครับ อยากให้ลองเมนูบ้านๆแบบนี้ยายหลงตั้งใจทำอร่อยแน่นอนนะครับ มากันที่อะไรแซ่บๆกันบ้างนี่คือต้มยำปลาคัง หรือว่าจะเป็นต้มยำปลาอย่างอื่นได้หมดนะครับ เป็นต้มยำไก่ก็ยังได้ครับ ต้มยำรสจัดแต่ว่าไม่ถึงกับจัดมากนะครับ เป็นต้มยำที่ซดคล่องคอ มีความเผ็ดความหอมพริกแห้งคั่วแล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็เปรี้ยวเบาๆ เนื้อปลาสดไม่คาว รสชาติบ้านๆดีครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะฮะ จานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นปลาขาวทอดน้ำปลาขายตามน้ำหนักขีดละสามสิบบาทครับ จะสั่งสองชิ้นสามชิ้นก็ได้ ปลาขาวก็จะเป็นญาติๆกับปลาสวายนะครับ เมนูยอดนิยมก็ต้องหั่นทั้งชิ้นแบบนี้ หมักน้ำปลาแล้วก็ทอดเลยครับ มันจะหอมอร่อยมาก คลุกข้าวกินหยดน้ำปลาเพิ่มนิดนึงก็สุดๆแล้วครับ หรือถ้าใครจะชอบกินปลาตัวเล็กๆก็กินได้ทั้งตัวนะครับ แนะนำเป็นปลารากกล้วยทอดกระเทียมอันนี้ก็กรอบมาก หรือว่าถ้าจะเอาไปทำผัดพริกโบราณก็อร่อยนะครับหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบ บาทยายหลงเขาก็เป็น เอฟ ซี ของเราเหมือนกันนะแกบอกว่าลืมกบทอดกระเทียมหรือเปล่าอ่ะจัดมาเลยครับกบทอดกระเทียมจานนี้หนึ่งร้อยบาทครับกบเขาก็ทอดได้กรอบดีครับมีรสชาติเค็มนิดๆพอดีเลยเมนูอาหารตามสั่งจานเดียวก็มีนะครับเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองบวกไข่ดาวราคาแค่หกสิบบาทครับให้เยอะแบบนี้เลยข้าวไม่พอขอเพิ่มได้นะครับแล้วก็รสชาติเผ็ดอร่อยเนื้อไม่เหนียวติดมันนิดนึงด้วยจานนี้ให้ห้าดาวไปเลยครับแล้วก็ผัดไทยอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มาลองผัดไทยอร่อยครับไม่คิดว่ามันจะอร่อยด้วยเส้นนุ่มรสชาติดีแล้วก็ให้มาปริมาณเยอะราคาห้าสิบบาทครับเป็นร้าน local ที่อยากให้ทุกคนมาครับขอแค่อย่างเดียวอย่าชวนยายหลงคุยนะเพราะว่าแกคุยเก่งมากเดี๋ยวจะไม่ได้ทำกับข้าวนะครับแล้วก็ที่นี่เขามีบริการนวดด้วยครับนี่ระหว่างรออาหารเพลินไปเลยครับแบบนี้ร้านยายหลงเปิดทุกวันครับตั้งแต่ประมาณเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ